แค่นั้น
พี่ซิม
คุณครูกลัวหนูวน
พี่ซา
รีบจบ
หนูก็เมื่อกี้
หนูหนูจบกับน้องก็ได้ก็คือ
เกือบจบไม่ลงเหมือนกันหนูเนี่ย
ก็ดีใจที่ได้ไปสิบสองคนนะสิบสองนักล่าฝันด้วยกันค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็ เหมือนที่น้องๆพูดไปค่ะว่าแบบ เรา มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
เยอะ
นะคะที่แบบว่าเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้มารู้จักกันจาก ต่างต่างมุม คนต่างต่างคนต่างมุมต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ด้วยกันค่ะแล้วแบบเราก็เข้าใจกันเหมือนเหมือนเรามีพ่อแม่คนเดียวกัน มันมันแบบมันเป็นเรื่องที่แบบ ถ้าเกิดให้หาคำตอบอะค่ะก็หาไม่ได้ แล้วก็ จะบอกว่า เออไม่ว่าจะแบบจะออกเพื่อนจะออกไปวีคไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะออกเร็วออกช้าหรือแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนคิดว่าฝันมันยังไม่จบค่ะฝันมันแบบเนี่ยมันเป็นฝันแรกที่เราทำสำเร็จคือเราได้มีโอกาสเข้ามาเป็นสิบสองคนนะคะแต่ฝันต่อไปมันคือ ฝันว่าแบบเราจะทำงานที่แบบเรารักออกมาให้ได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามร้องเพลงการแสดงหรือบางคนอาจไปเอาดีแบบเรื่องเต้นเรื่องเดินแบบหรืออะไรที่ชอบแต่ละคนนะคะ ฝันนั้นมันเป็นฝันต่อไปอยากให้แบบ คือเราทุกคนมีฝันนะคะเราฝันว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีฝันว่า จะมีครอบครัวที่ดีฝันว่าจะตายในที่ดีๆฝันว่าจะตายแบบไม่เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนฝันไม่มีใครแบบอยากตายแบบว่าทรมานเนี่ยค่ะนั่นก็คือฝัน ฝันไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นทั้งที่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คิดว่า เนี่ยมันเป็นฝันแรกและฝันต่อไปมันจะตามมาถ้าเกิดหยุดฝัน มันก็คือวันนั้นคือวันวันที่เราแบบนอนอยู่ในโรงแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นให้ให้แบบสู้กันต่อแล้วเราก็มาสู้กันทั้งสิบสองคนนะคะไปต่อให้แบบ ทุกคนเขาแบบ เห็นว่าที่เนี่ย มันเป็นที่ที่แบบ บ่มให้เรา เป็นคนที่ ทำได้และ ทำได้จริง แล้วก็ทำให้ทุกคนยอมรับได้ว่า ต่อให้มันเป็นแค่เวลาแค่แบบสองเดือนกว่าหรือบางคนอาจจะไม่ถึงเดือนบางคนอาจจะแค่อาทิตย์เดียวหรืออะไรก็ตามค่ะแต่มัน ไม่ต่างกัน เพราะว่าสิ่งที่เราได้มันไม่ใช่แค่วิชาความรู้ค่ะมันเป็น หัวใจจากแบบจากคุณครูแล้วก็ การดำเนินชีวิตที่ดี มากๆค่ะก็ แบบ เดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกเราต้องรักกันแบบเจอกันทุกวันหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่พวกเราทั้งห้าคนก็ใฝ่ฝันว่าจะอยากทำ <laughs> กับเจ็ดคนข้างนอกค่ะ
ที่ที่
หนูหนูรู้สึกว่าแบบ ตอนตอนที่เราก่อนเราจะเข้าบ้านนะคะเรามีเวลาที่อยู่ด้วยกัน
เยอะมาก
บนรถตู้หรือการไปพบสื่อค่ะมันนานมากแล้วเราก็เห็นแต่ละคนค่ะทุกคนเราต่างเห็นกันนะคะเหนื่อย
อืม
แล้วก็หงุดหงิด แล้วก็ทุกอย่างแบบมันคืออากาศหรืออะไรก็ตามเนี้ยค่ะแต่เวลาเราหันมามองหน้ากันอะเราไม่เคย ใจร้อนใส่กันเลยหรือเราต่างไม่เคยหงุดหงิดใส่กันแม้ว่าข้างในอะค่ะ เราจะแบบ ร้อนว่ะไม่ไหวแบบเหนื่อยมาก
คือถึงบ้านปุ๊บแบบ ถึงบ้านปุ๊บแบบคุณครูไม่ใช่ลมณ์นี้แบบมันถึงบ้านงองแงแบบเหนื่อยอะอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยครูแต่แบบ ถึงตอนนั้นดึกแค่ไหนนะพอมองหน้าทุกคนแล้วเฮ้ย
อยู่
มันมัน
เพื่อนเหนื่อย
มัน
ทำไม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สปิริตนะ
เออใช่มันมาจากไหนไม่รู้ค่ะคุณครู
ใช่ แล้วแล้วพอมันมีเวลาอยู่ตรงนั้นกันเยอะๆอะค่ะมันก็กลายเป็นความรู้สึกว่าเราเราปรับตัวกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างหนูเป็นคนใจร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบ อะไรแบบ มากระทบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบโอ๊ยหงุดหงิดแบบอากาศหรืออะไรก็ตามด้วยแบบด้วยการที่แบบเราต้องทำงานเงี้ยค่ะ ขึ้นรถปั๊บ แทนที่แบบเราจะมานั่งเราจะมานั่งว่าแบบมันร้อนนะหรืออะไรเงี้ยพอเราหันไปมอง คนที่เขาแบบน้องอ่ะที่เขาแบบเด็กกว่าเราหรืออะไรกว่าเราเงี้ยเขาหลับแล้วก็แบบน่ารักแบบหลับแล้วก็อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบน้องก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันทุกคน
อืม
เพราะถ้าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราเอาแบบ อารมณ์ส่วนตัวขึ้นมา
อืม
อยู่ด้วยกัน
มันก็อาจจะมาทำลายบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
ทำให้คนอื่นที่เขานั่นเขา
ความ
ต้องเครียดต้องเซ็งต้องอึดอัดไปด้วย
ใช่ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเราปรับทุกคนอ่ะถอยกันคนละก้าวมันก็มีที่ว่างที่จะอยู่ด้วยกัน
อืม
มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ใช่การเดินดันเข้าหากันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอพอมันผ่านมาได้แล้วตอนที่เราอารมณ์ดีเราจะมองว่าทำไมเรื่องแค่นี้มันแบบ
เออมันมันตลกอ่ะ
เออ
ต้องเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ที่แบบไปโวยวายทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ ก็